สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ตรงที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะกำลังรอรถเมล์สาย ยี่สิบเก้า นะคะ รถเมล์สายนี้นะคะจะผ่านเส้นวิภาวดีรังสิตนะคะ ป้ายรถเมล์จะอยู่หน้าอนุสรณ์สถานเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอนุสรณ์สถานแห่งชาติแล้วนะคะ เราใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูภายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพลตรีปัญญาพรหมนุชเป็นวิทยากรของเราในวันนี้ ท่านเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ อนุสรณ์สถานแห่งชาติแห่งนี้เปิดให้บริการทุกเพศทุกวัยโดยไม่แบ่งชนชั้น สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ทุกคนนะคะ การประชาสัมพันธ์ของอนุสรณ์แห่งชาตินะคะ จะมีการประชาสัมพันธ์โดยเว็บไซต์ โดยสื่อโทรทัศน์วิทยุต่างๆ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงอยากให้คนหันมาสนใจสถานที่แห่งนี้มากกว่านี้ขึ้นไปค่ะ ค่ะ และนี่คือบริเวณภายนอกนะคะของอนุสรณ์สถานนะคะ จะเห็นโดมหลักๆได้สามโดมนะคะ ที่นี่มีต้นไม้ร่มรื่น และมีสัญลักษณ์ของการเป็นทหารไทยด้วยนะคะ
ชั้นที่หนึ่ง จัดแสดงหุ่นจำลองเหตุการณ์รบ ที่กองทัพไทยได้ปฏิบัติการรบห้าเหตุการณ์ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส สงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามเกาหลี และสงครามเวียดนาม ชั้นที่สอง พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติจอมทัพไทย จัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจด้านการทหาร ด้านยุทธศาสตร์การพัฒนา ซึ่งเป็นสิริมงคลแก่อนุสรณ์สถานแห่งชาติและผู้เข้าชม ชั้นที่สาม จัดแสดงหุ่นจำลองเหตุการณ์ วีรกรรมสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ สิบสี่ เหตุการณ์ อาทิ วีรกรรมสมเด็จพระสุริโยไทย วีรกรรมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา
วีรกรรมพญาพิชัยดาบหัก
เมื่อ
วีรกรรมท้าวสุรนารีเป็นต้น
ที่จะกู้เอกราช จึงรวบรวมหัวเมืองต่างๆเป็นสมัครพรรคพวก ฝ่ายเจ้าเมืองจันทบุรีไม่ยอมร่วมมือ ปิดประตูเมือง ไม่ให้เจ้าตากยกทัพเข้าไป เจ้าตากจึงจำเป็นต้องเข้าตีประชิดข้าศึก พระยาพิชัยถือดาบสองมือเข้าไล่ลำทหารพม่า จนดาบข้างหนึ่งหัก จึงได้รับสมญาสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าอนุวงศ์กษัตริย์แห่งราชอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ ซึ่งขณะนั้น มีฐานะเป็นหัวเมืองประเทศราชของไทย คิดแยกตนเป็นอิสระ และฉวยโอกาสที่จะยกทัพลงมาตีกรุงเทพ โดยเข้ายึดเมืองนคร
ชั้นที่สี่ จัดแสดงวิวัฒนาการเครื่องแบบตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน และส่วนประกอบของเครื่องแบบทหารตำรวจสมัยต่างๆ
รู้เรื่องดีไง
ถือว่าทะลุนะ ถ้าแรงเยอะๆอัดเข้าไปโอ้โห
ครับผู้ชายก็ทรงมหาดไทย
สมัยก่อนเขาเอา
แล้วก็เอาดินปืนเกาะที่ปลายกระบอกปืน เป็นรอเก้าที่ เป็น
จะเห็นความแตกต่างของแต่ละยุคแต่สมัยได้ว่า จะมีทรงผมและเครื่องแบบที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคสมัย จะมีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นทหารไทยในปัจจุบัน
อนุสรณ์สถานแห่งชาติ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
สยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชินด้วยหากสักยามปีหาดลง ไปอยู่ ได้ลง เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ฐาน ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแรง เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยัง